อ้าว ประทับใจไปตลอดชีวิตเลยนะว่าได้ขึ้นแท่นรับรางวัลรับเหรียญรางวัลนะคะ เอารางวัลสุดท้ายนะคะสำหรับอนุบาลเหรียญสุดท้ายรางวัลที่หนึ่ง เด็กชายสุรทัศน์ อ่านเองเขียนไม่ออก สุวรรณีนะคะ อ๋อนี่นี่อันนี้ฮะอ้าวจากสีฟ้าได้เหรียญทอง ชื่ออะไรอีกนะสุรทัศน์นี่ สุรทัศน์สุรทัศน์
สุรทัศน์สุวรรณดี
สุวรรณีชื่ออะไรชื่อเล่นเขานะ ชื่อน้องแท็กบอก น้องแท็กน้องแท็ก ชื่อชื่อพ่อแม่ตั้งยากเขาเลยไม่ค่อยจำอันที่สองนะคะเหรียญทองเหรียญเงินนะเด็กชายจักรพงษ์แข่งขันเอาขึ้นแล้วเด็กชายกีรติทะเกินผล ขึ้นแล้วนะคะ อ่าวันนี้อากาศเย็นสบายนะคะ พวกเราไม่ถูกน้ำท่วมก็ดีแล้วนะคะสงสารพี่น้องที่อยู่ทางภาคกลางนะคะ เราก็ได้แต่ส่งแรงใจ พวกเราแชร์แค่นี้ไม่เป็นไรนะคะพวกเขามาอยู่กับ